สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ กับผมนะฮะ ผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับ นอกจากนอกจากนั้นนะครับ ยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับ ทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้ขายชาว Lazada ทุกท่านนะครับแหมวันนี้พูดติดๆขัดๆขออภัยด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับกับเรื่องราวของเราเรื่องเล่าชาว Lazada นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Lazada Clinic นะครับ ช่วงตอบคำถามผู้ขายชาว Lazada ทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มา ห้า วันนะฮะ ใครที่ยอดขายปังไม่ปังเนี่ย เราคุยกันไปแล้วเมื่อวันศุกร์เนาะนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ลืมซะ ลืมทั้งความสำเร็จหรือความไม่สำเร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมนะฮะ สิบสอง สิบสอง แล้วก็เตรียมวางแผนปีหน้ากันได้แล้วนะครับ อยาก อยากให้เอ่อ อย่าไปยึดติดนะครับ เรื่องสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรเงี้ยนะครับ คนที่เคยสำเร็จนะครับ ยอดขายดีๆ ก็อาจอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ใช่ไหม กับคนที่ เอ้ย เพิ่งเริ่ม ยังไม่ค่อยมียอดขายปังเท่าไหร่ ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอนาคตอาจจะปังก็ได้นะครับ ยังไงเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามา ผม ครับ ครั้งเรานะครับ แต่วันนี้นะครับก็ดูสัญญาณจะขัดข้องเล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยดูผมแบบเอ๊ะนะครับอาจจะไม่ได้ตอบคำถามใครเลยในไลฟ์นะครับผมจะบอกนิดนึงว่าอันเนี้ยนะครับที่ทุกท่านดูเนี่ยเป็นเทปบันทึกนะครับขออภัยด้วยนะครับเป็นเทปบันทึกภาพพอดีว่าผมมีธุระด่วนนะครับในวันอังคารช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับก็เลยคิดว่าแหมไม่น่าที่จะกลับมาไลฟ์ทันนะครับก็เลยอัดคลิปนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอจริงเป็นคลิปไหมเป็นรายการแล้วกันนะเป็นรายการนะครับอัดเป็นรายการแล้วก็มาเปิดทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับในเวลาสี่ทุ่มคืนวันอังคารเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับถึงจะมีคำถามนะครับใครที่มาตามดูย้อนหลังนะถ้ามีคำถามเดี๋ยวผมจะเก็บแล้วไปตอบให้หรือถามมาเถอะเดี๋ยวผมมาคอมเมนต์ตอบนะครับในคอมเมนต์ให้กันแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Lazada Clinic นะครับนั่นคือการตอบปัญหาผู้ขาย Lazada ทุกท่านนะครับแหมนะจริงๆผมมาซื้อซาวมาแล้วนะครับยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ลองเนี่ยเป็นเป็น sound card นะก่อนจะไปเริ่มคำถามก่อนเนาะให้ดูนิดนึง <laughs> ซื้อซาวนะเดี๋ยวจะมีเสียงปรบมือปรบมืออะไรด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะลอง test นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับตัวอุปกรณ์ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต่อเข้ากับตัวเครื่องนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะซื้อมาตั้งนานแล้วเชื่อไหมตั้งแต่สิบสอง สิบสองปีที่แล้วอะใส่ตัวไว้ไม่ได้ใช้นะครับอ่ะไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับที่ทุกท่านฟังอยู่เนี่ยนะครับนี่คือคลิปนะครับอ่ะไม่ใช่คลิปเป็นบันทึกอ่าบันทึกรายการนะครับซื้อคือผมไม่ได้เป็นการไลฟ์สดนะวันนี้อันนี้ต้องยอมรับผมอาจจะไม่ได้ตอบคำถามนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เข้ามาเนี่ยแล้วมีการถามคำถามเดี๋ยวผมมาย้อนตอบให้กันละกันนะครับวันนี้เป็นเรื่องของ Lazada Clinic นะครับช่วงตอบคำถามของผู้ขายนะครับตัวคำถามของผู้ขาย Lazada ทุกท่านอันนี้เป็นคำถามที่ผมรวบรวมจากในแชทของ Facebook แล้วก็ ไลน์ แล้วก็มีที่ถามมาทาง Facebook ส่วนตัวก็มีนะครับอันนี้ต้องกราบขออภัยหลายๆท่านนะครับที่เคยถามเข้ามาแล้วผมไม่ได้ตอบหรือผมตอบช้าเนี่ยผมก็มาไล่ย้อนตอบให้ทีหลังคือบางทีอะผมไม่สะดวกตอบเวลานั้นเนาะแล้วก็บางทีแบบ คำตอบมาถามให้ไม่ได้จริงๆอ่ะคือไม่สามารถตอบได้ผมก็ต้องไปหาคำตอบมาให้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ผมหลงลืมหรือผมแบบไม่ทราบจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะไปเริ่มกันเลยละกันโอ้โหบ่นมานานมากนะครับประมาณห้านาทีแล้วนะครับไปเริ่มกันแล้วกันกับคำถามแรกสำหรับวันนี้นะครับเป็นคำถามจากทางบ้านนะครับ ผมรบกวนถามหน่อยครับผมเข้าร่วมแคมเปญมาเรื่อยๆราคามันก็ลดลงเรื่อยๆเลยครับนะฮะพอมีวิธีที่ทำให้เข้าร่วมแต่ราคาสินค้าเนี่ยยังลดไม่มากไหมครับ ตอนนี้นะครับจาก แปดสิบ บาท เข้า flash sale ล่าสุดเหลือ ห้าสิบ กว่าบาท ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมียอดใช่ไหมมันมียอดขายแบบกำไรเออยอดขายยังมีแต่กำไรมันจะไม่ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราเข้าร่วมแคมเปญไปเรื่อยๆเนี่ยราคามันจะลดลงลดลงลดลงเพราะว่าเวลาแคมเปญใหญ่ๆนะครับหรือแคมเปญที่เราเคยลดราคามาแล้วเนี่ยนะครับระบบ Lazada เขาจะบอกว่าสินค้าของคุณเนี่ยคุณต้องลดลงไปอีกนะครับให้ถูกกว่าในรอบ หกสิบ วันหรือ เก้าสิบ วันที่ผ่านมา อันนี้เนี่ยมีทางแก้ได้แค่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือปั้นสินค้าใหม่นะครับ ก็คือลงสินค้าใหม่แล้วปั้นใหม่ขึ้นมาเลยแล้วค่อยไปส่งเข้า flash sale ถ้าสินค้าตัวนั้นน่ะมันมียอดขายดีอยู่แล้วนะครับ ก็ลงสินค้าใหม่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนรายละเอียดนะครับ เปลี่ยนชื่อสินค้า สอง ไอสินค้าตัวเดิมนี่แหละ หยุดการลงสินค้าอ่าโทษนะ หยุดการเข้าร่วม flash sale หรือแคมเปญสัก สาม เดือนนะครับ ราคาก็จะกลับมาปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็เท่าที่สามารถจะแนะนำได้นะครับ นี่คือคำถามแรกนะครับ ต่อไปเป็นคำถามที่สองนะครับคำถามที่สองนะครับ แคมเปญ เก้า บาทดีไหม เพิ่งเคยเจอครับ กลัวเอาสินค้าลงแล้วปรับลงไปเหลือ เก้า บาท อ่ะ ไปดูนะครับ ตัวไหนคือแคมเปญ เก้า บาท ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ เป็นตัวนี้ ถ้าใครเคยเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นแคมเปญที่อยู่ยงคงกระพัน ก็คือหมายความว่าเป็นแคมเปญที่ถ้าใส่เข้าไปแล้วคุณต้องลดราคาหนึ่งให้เหลือ หนึ่งถึงเก้า บาทตลอดเวลานะครับ ข้อดีของแคมเปญนี้ก็คือคุณได้ traffic นะครับ ได้ยอดขายแน่นอน แต่ไหวไหม คำถามคือไหวไหม เก้า บาท สินค้าคุณจะขาย คือถ้าต้นทุนบาทเดียวขาย เก้า บาทนี้ อันนี้โอเคนะครับ คุณขายไปเลยครับ เป็นผ่านออเดอร์ แต่ถ้านะครับสินค้าเนี่ยนะครับ ราคาไม่ไม่ได้อะแล้วคือ คือมัน เก้า บาทเองมันก็ขาดทุนอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่เหมาะนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน หลายๆร้านค้าเขาใช้ตัวนี้เนี่ยอาจจะแบบซอยสินค้าเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆนะฮะ แล้วก็มาเข้าเพื่อเอา traffic เพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกค้าไม่ควรจ่ายค่าส่งนะครับ อ่ะ ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือเหลือ เก้า บาทแน่ๆนะครับ แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัวนี้ปั๊บ จะเห็นว่าสีต่างกัน เขาบอกว่าให้คุณลดราคานะครับ คือตั้งแต่ เก้า บาทถึง สองร้อย บาทนะครับ หมายความว่าคุณจะไม่ต้องลดถึงเก้า ลด เอ่อ เหลือแค่ เก้า บาท หรือต่ำกว่า เก้า บาทก็ได้ แต่ว่าต้องไปเลือกสินค้าเข้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่สองนะครับ ต่อไปเป็นคำถามที่สามนะครับ เขาถามผมว่าแบบนี้จะได้เงินกี่บาทนะครับ แบบนี้จะได้เงินกี่บาทคืออะไรครับ อ่ะ ผมพาไปดู นี่ครับ คือตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกนิดนึงว่าผมเห็นถามกันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม ไลน์ นะครับ หรือว่าเป็นในกลุ่ม Lazada Happy Selling นะครับ จะเห็นว่าจากภาพเนี้ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะชอบแคปจอเป็นคำว่าข้อมูลการชำระเงินของผู้ซื้อ ผมจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยไม่ต้องดู เพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้ คือดูได้ดูได้ แต่ไม่ต้องเอามานั่งคิด เพราะว่ามันจะงง ถ้าเกิดใครที่ไม่แม่นในเรื่องการเช็คราคานะครับ คราวนี้ให้ดูตรงไหน อ่ะ ผมให้ก่อนจะไปให้ดูตรงนี้ก่อน ข้อมูลการชำระเงินของผู้ซื้อนะครับ มันเป็นข้อมูลสำหรับลูกค้าเท่านั้นนะครับ อันนี้ลูกค้าหมายความว่าอะไรครับ ลูกค้าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ อันนี้ครับมาดูที่ตรงนี้ นะครับลูกค้าเขาจะจ่ายเท่าไหร่เขาจะเขาจะรู้ซึ่งไม่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับผู้ขายยังไงมันก็เกี่ยวข้องคือให้เห็นว่านะครับลูกค้าเขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วมันมีส่วนลดอะไรจาก Lazada ซึ่งไม่ต้องเอามานั่งคิดมากนะครับในช่องคำว่ารวมส่วนลดจาก Lazada เนี่ยช่องนี้นะครับ Lazada เป็นคนออกค่าส่ง อ่าโทษนะครับเป็นคนออกส่วนลด นะครับมันจะไม่เกี่ยวกับเราเพราะฉะนั้นยอดเงินมันจะไม่ตรงเพราะว่า มันยังไม่ได้มีการหักการคิดเรื่องของค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายต่างๆที่ผู้ขายจะต้องจ่ายอันนี้ยังไม่มีเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องดูไม่นะครับไม่ต้องดูหน้านี้ไม่ต้องเอามาคิดละกันอ่าดูได้แต่ไม่ต้องเอามาคิดนะครับแล้วหน้าไหนแล้วเอามาคิดถ้าในมือถือเป็นหน้านี้ครับนี่ข้อมูลการชำระเงินของฉันอันนี้คือที่ Lazada เนี่ย นะครับคิดมาให้แล้วนะครับคราวนี้คิดอะไรให้บ้างนะครับอย่าง แอล ซี พี Free อันนี้คือเป็นอ่า Daily Cashback ซึ่งมี แวต ด้วยต้องรวม แวต นะครับต่อมาก็จะเป็น Flexi Combo ที่ร้านค้าออก Lazada Discount นะครับอันนี้ Lazada ออกนะครับ Payment Fee ร้านค้าต้องจ่ายให้ Lazada ซึ่งมี แวต Shipping Fee Subsidized by Seller คือค่าขนส่งที่ร้านค้าเป็นคนออกนะครับ Promotion Charge Voucher อันนี้ร้านค้าออก Item Price Credit นะครับแล้วก็หักอะไรมาแล้วก็จะมี Sponsor Affiliate อีกนะครับเพราะฉะนั้นจากตารางนี้นะครับเขาจะมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมาเนี่ยเราจะได้เงิน สองพันสี่ร้อยสามสิบจุดสามสี่ บาท อ่ะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับดูว่าเออเฮ้ยอันนี้แหละที่เราจะต้องจะต้องได้รับจาก Lazada ไม่ต้องไปดูหน้านี้เลยครับไอ้ที่เขียนว่าข้อมูลชำระเงินของผู้ซื้อเนี่ยไม่ต้องดูนะครับให้ทุกคนมาดูที่ข้อมูลการชำระเงินของฉันอันนี้คือยอดที่ให้เห็นว่า Lazada หักอะไรจากร้านค้าบ้างแล้วจ่ายเท่าไหร่นะครับร้านค้าจะได้เงินเท่าไหร่ให้ดูจากตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้ผมบอกแล้วนะคือผมเห็นแล้วผมเยอะมากคือแบบโอ้ทำไมทุกคนเอาเอาหน้าเอาหน้าแบบการชำระเงินของผู้ซื้ออะมาให้ดู ทุกคนเลยคือแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคือแบบมันเอามาดูได้แต่มันคิดจากตรงนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็จะถามว่าต้องได้เท่าไหร่คือมันยังไม่เห็นรายละเอียดที่เราจะต้องโดนหักจริงๆไงนะครับอ่ะโอเคนะครับต่อไปเป็นคำถามที่สี่นะครับอ่ะก่อนจะไปคำถามที่สี่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอ่ารายการสดวันนี้นะครับจริงๆผมเป็นอัดเทปบันทึกภาพนะฮะอ่านะเดี๋ยวนี้มีอัดเทปบันทึกภาพผมไม่ได้นั่งพูดสดอยู่ที่อยู่ที่อ่าห้องออฟฟิศหรือห้องทำงานผมนะครับแต่ว่าเป็นการอัดเทปบันทึกภาพพอดีว่าผมมีภารกิจช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มอันนี้ก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มสิบสองนาทีนะครับก็ประมาณสี่ทุ่มสิบเอ็ด สิบสองนาทีเนี่ยผมอาจจะกำลังขับรถอยู่หรือว่าโอเคกลับมาทันแล้วนั่งดูเทปบันทึกภาพตัวเองผมก็จะไล่ตอบให้กันละกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาถามขออภัยด้วยนะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับโอเคต่อไปนะครับต่อไปเนาะคำถามที่สี่ แบรนด์สินค้านะครับเอ่อรบกวนขอคำแนะนำนิดนึงนะครับพอดีร้านโดนหักคะแนนละเมิดนโยบายพอกดเข้าไปแล้วเป็นปัญหารูปพื้นหลังสีขาวสามสิบสามรายการเลยเข้าใจว่าโดนหักรายการเพราะไม่ใช้พื้นหลังสี โดนหักคะแนนเพราะไม่ใช้พื้นหลังสีขาว อะค่ะอ่ะนะครับไอ้คำว่าแบรนด์สินค้าเนี่ยผมพิมพ์ผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลบก่อนดีกว่านะครับจะได้ไม่งงนะอ่านะครับปึ๊บอ่านะครับมาทวนคำถามอีกทีนะครับพอดีร้านโดนหักคะแนนละเมิดนโยบายนะครับอ่ะไปดูนะครับว่ารูปที่โดนหักเป็นยังไงปั๊บอันนี้ฮะคือผมจะบอกว่าอันนี้เนี่ยอ่าตอนนี้ทาง Lazada เนี่ยเขาปรับปรุงหน้านี้นะครับคือหน้าของคะแนนต่างๆเนี่ยเรามาดูหลายคนจะยังเริ่มงงเดี๋ยวผมมาสรุปให้อีกทีนึงว่าอ่านยังไงจริงๆมันอ่านไม่ยากหรอกแค่ว่ามันมาใหม่แล้วงงก็ต้องกดตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดใครเห็นตรงนี้นะครับว่าการใช้รูปพื้นหลังสีขาวสามสิบสามรายการเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ใช่คะแนนละเมิดนโยบายแต่มันเป็นคะแนนเรื่องของเห็นไหมครับเขาจะเขียนว่านะครับส่งผลต่อการเพิ่ม traffic อ่านะครับหมายความว่าถ้าคุณใส่คะแนนอ่าถ้าใส่รูปภาพที่เป็นพื้นหลังสีขาวหรือว่า showcase image ลงไปเนี่ยมันช่วยไงมันช่วยให้มี traffic จากนอก Lazada เข้ามาเพิ่มขึ้นเพราะว่าสินค้าที่เป็นพื้นหลังสีขาวเนี่ยแล้ว traffic ดีๆคือมียอดเข้าชมยอดขายดีๆเนี่ยระบบของ Lazada เขาจะพาไปลงบน Google ให้นะครับแล้วมีโอกาสดึงลูกค้าจาก Google เข้ามาซื้อนะครับเขาเลยบอกว่าคุณไปเพิ่มซะสามสิบสามรายการนะครับก็จะมีโอกาสช่วยเพิ่ม traffic ด้วยก็แล้วกันนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคะแนนร้านหักคะแนนความประพฤติคะแนนคะแนนละเมิดนโยบายนะครับพอดีว่าระบบอ่ะบางทีอ่ะคนจีนที่เขาเป็นโปรแกรมเมอร์เขาแปลแล้วเขาไม่เข้าใจภาษาอ่านผิดมันเป็นบ่อยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับก็ประมาณนี้กันละกันเนาะเออผมก็ไม่เข้าใจทำไมไม่เอาคนไทยไปแปลเนาะนะครับคนจีนแปลมาแต่ละคำงงๆนะครับอ่ะต่อไปเป็นคำถามที่ห้านะครับคำถามที่ห้านะครับ Lazada ลงขายสินค้า Pre-order แบบ Shopee ได้ไหมครับพอดีสอบถามพนักงานไปเขาบอกว่าไม่ได้แต่เห็นบางร้านส่งมาจากต่างประเทศอ่ะเรื่องนี้ผมเคยอธิบายเคยไลฟ์เคยแนะนำไปแล้วนะครับ Lazada ยังทำ Pre-order ไม่ได้นะครับยังทำไม่ได้แต่นะครับที่เห็นจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเขาเป็นระบบที่เขา support ให้กับร้านค้าที่มาจากจีนฮ่องกงไต้หวันนะครับโดยสามารถลงสินค้านะครับแล้วก็ส่งจากที่นั่นซึ่งเขาจะมีคลังสินค้าแล้วคอยส่งมาจะมีระยะเวลาให้คือเขาต้องส่งออกจากร้านเนี่ยภายในห้าวันเหมือนผู้ขายไทยนี่แหละแต่เขายืดระยะเวลาจากจีนจากคลังที่ฮ่องจีนฮ่องกงแล้วส่งมาไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้เท่านั้นเองนะครับเขาเลยดูเหมือนว่าจะทำ pre-order ได้แต่ส่งจากต่างประเทศอันนี้คือจริงๆเราอ่ะยังทำไม่ได้เหมือน Shopee นะครับในส่วนของ Lazada ระบบต้องออกส่งออกภายในห้าวันนะครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบ pre-order นะครับต่อไปเป็นคำถามที่หกนะหกเนาะน่าจะหกพอดีเจอปัญหานะคะขนส่งเคอรี่เจ้าหน้าที่สแกนสลับกล่องกัน แก้ปัญหายังไงดี ลูกค้ากดคืนไม่เป็น อีกคนก็ไม่แน่ใจเขาจะส่งคืนให้ไหมนะครับ อันนี้เนี่ย ผมแนะนำได้อย่างนี้ก็แล้วกัน ก็คือใครที่เจอปัญหาเนี่ยนะครับ อาจจะส่งผิดเองสลับกล่องส่งผิด หรือขนส่งสลับกล่องเนี่ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไป complain ที่ Lazada ก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องขนส่ง แต่ว่าร้านค้าควรจะแก้ปัญหาเนี่ยควรโทรหาลูกค้าทั้งสองฝ่าย อันดับแรกคือพอจะส่งสลับกันได้ไหม แล้วเดี๋ยวเราออกค่าส่งให้ นะครับ คือถ้าจะไปให้รอขนส่งวิ่งไปรับอะไรกลับมาเนี่ยมันช้าลูกค้าไม่ happy หรอก ใช่มันปัญหามันไม่ได้เกิดจากจากเรา ปัญหาเกิดจากขนส่ง แต่คำถามคือเราก็ต้องรีบ action ไงให้ลูกค้า happy นะครับสองถ้าลูกค้าบอกทำไม่ได้นะครับ ส่งอ่าทำไม่ได้ก็ไม่ยากครับ เราส่งไปใหม่ทั้งสองคนและให้ทั้งสองคนอ่ะส่งคืนมาที่เรา ลองโทรคุยส่งนอกระบบครับ อย่าให้อย่าให้ไปทำในระบบ เพราะว่าในระบบมันยังไม่มีระบบการเปลี่ยน มีแต่คืนกับปฏิอ่ามีแต่คืนของ กับคืนเงินเป็นหลักนะครับ ในระบบของ Lazada เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำสองวิธีนี้ก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นคำถามที่เจ็ดนะครับ สินค้าที่กรอกข้อมูลไม่ครบถ้วนอ่าฟังดีๆนะ สินค้าที่กรอกข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นะครับรายละเอียดหรือรูปภาพที่เขาให้ใส่แล้วไม่ใส่คลิปวิดีโอเนี่ยมีผลกับยอดขายไหม เอาจริงเอาตรงๆนะ มีเป็นบาง จุดบางสินค้าที่การแข่งขันสูงนะครับ มันมันไม่ได้มีโดยตรงแต่มันมีโดยอ้อม ลองคิดดูว่าถ้าร้านค้าอื่นที่เป็นคู่แข่งเราเขาขายแพงกว่าเรานิดนึง แต่เขาใส่ข้อมูลครบ รูปรายละเอียดอะไรต่างๆ ครบ เขาน่าซื้อกว่า แต่มันก็ไม่ใช่ทุกสินค้านะ บางสินค้าลูกค้าเน้นของถูก ไม่ต้องใส่ข้อมูลครบก็ขายได้ แต่หลาย ๆ สินค้าเขาต้องการความมั่นใจ เพราะฉะนั้นก็มีผลในทางอ้อมนะครับ ไม่ได้ทางตรงก็แล้วกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับคำถามนี้บอกว่ารีวิวมีรูปภาพกับไม่มีรูปภาพ อันไหนมีผลต่อการเพิ่มยอดวิวครับ มันมีผลต่อการเพิ่มยอดเข้าชมเหมือนแคมเปญไหมอ่ะตัวรีวิวนะครับ คำตอบเดียวกับเมื่อสักครู่เลย ไม่ได้ทางตรงแต่ทางอ้อม คือรีวิวที่มีรูปภาพ ลูกค้าก็อยากจะดูไงว่าเฮ้ยใครที่รีวิวเป็นรูปภาพเนี่ยเขารีวิวกันยังไงแล้วผลมันดีไหมมันดีมันดีกว่าอยู่แล้ว หรือมีเป็นคลิปวิดีโอก็จะดีกว่าอยู่แล้วกว่าที่เป็นข้อความเฉยๆที่ไม่มีรูปภาพ นะครับ มันไม่ได้ทางตรงแต่มันทางอ้อม ถ้าจะให้ดีก็อ้อนลูกค้านิดนึงเนาะขอให้ รีวิวแบบเป็นรูปภาพหรือคลิป เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราสามารถเอารูปกับคลิปไปใช้งานของเราเองต่อได้ด้วย เพราะลูกค้ารีวิวมาให้เรานะครับอ่ะอันนี้ก็โดยโดยทางตรง นะครับ กับไม่ได้ทางตรงแต่มันทางอ้อมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ flash sale อีกแล้วนะครับ คำถามนะครับ เกี่ยวกับ flash sale ของ Lazada ทำไมได้รับความเชิญ flash sale แล้วใส่ราคาไม่ผ่านสักที แต่แบรนด์อื่นสินค้าชิ้นเดียวกันเขาใส่ลดไม่เยอะ แต่เขาได้เข้าแคมเปญ Flash Sale อ่านะครับ อันนี้ต้องแยกเป็นสองกรณีนะนะครับ ต้องแยกเป็นสองกรณี กรณีแรกก็คือร้านค้าเนี่ยนะครับนำเข้าส่ง Flash Sale เอง อันนี้บอกได้เลยว่าตัว slot Flash Sale เข้ายากถ้าส่งเอง ยกเว้นว่าสินค้าเราเป็นที่น่าสนใจและโดดเด่นที่สุดนะครับ หรือว่าจะติดอันดับหนึ่งใน top สิบอะแล้ว traffic ดียอดขายดี อันนี้ส่งเข้าเองอาจจะได้ แต่อันที่สองก็คือด้วยที่ Flash Sale slot อะมันจำกัดร้านค้ามีเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับ มีเป็นหลักหมื่นล้านน่ะอ่ะแต่นะครับผู้ขายนะครับ slot flash sale เนี่ยมันมีแค่หลักร้อย มันต้องแย่งกันอยู่แล้ว พอแย่งกันเกิดอะไรขึ้นครับ ตัว Key Account ของ Lazada เขาก็ต้องเลือกร้านที่เขาดูแล คือแต่ละหมวดอะ Key Account แต่ละหมวดเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลหมวดสินค้าต่างหมวดสินค้าต่างๆเนี่ยเขาจะมีนะครับอ่าสล็อตโควต้าอยู่ เขาก็จะไปดึงอะไรที่แบบเป็นกระแสสินค้าที่แบบเด่นๆขายดีนะมาลงหรือร้านที่เขาดูแลแล้วแบบอีกอันหนึ่งก็คือร้านที่จ่ายเงินให้กับ Lazada นะครับทำโปรโมททำไปต่างๆเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนช่วยทำเหมือนซื้อสล็อตอะแต่จริง slot flash sale ไม่ได้มีขายนะ แต่ว่าถ้าเป็นร้านแบรนด์ที่เขาจ่ายเงินให้กับ Lazada ทำตลาดอยู่แล้วอะเขาก็ได้สิทธิ์ตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ flash sale เนาะคำถามต่อไปนะครับ พอดีตอนที่ลูกค้าสั่งซื้อนะครับ พอดีตอนลูกค้าสั่งซื้อแล้วเขาสั่งผิด หรือเขาเปลี่ยนใจไม่รับเขาบอกเขาบอกกดยกเลิกไม่ได้ เราเลยไปกดยกเลิกให้อ่ะฟังให้ดีนะครับ อันนี้สำคัญนะ อันนี้อันนี้เตือนเลย ลูกค้าไม่รับเขาบอกกดยกเลิกไม่ได้ เราไปกดยกเลิกให้เขา โดยที่ไม่รู้ว่าจะโดนตัดคะแนน แบบนี้พอจะแก้ยังไงได้บ้าง อันนี้เป็นเยอะหลายคนไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจก็คือเกิดมาจากว่า คือมันเรื่องพวกนี้มันต้องศึกษาไง บางทีเราคิดว่าเราขายดีๆมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก ขายไปเถอะขายดีอยู่แล้วทำไมต้องมานั่งเรียนรู้ระบบต้องมารู้อะไรต่างๆ พอเกิดปัญหาขึ้นมาเราก็เอาละนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตำหนิใครเพื่อนๆที่มาถามได้เลยนะแต่ผมอยากจะบอกเสมอว่า เวลาเราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ในแพลตฟอร์มไหน ถ้าคุณโชคดีคุณเจอสินค้าคุณก็ขายดีเลย ไม่ต้องไม่ต้องศึกษาอะไรก็ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเจอปัญหาคุณจะงงเอาเกิดปัญหาได้ยังไง เคยเกิดขายมาไม่เคยมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องศึกษาข้อมูลหรือว่ารายละเอียดพวกนี้ด้วย ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยผมเองเนี่ยนะครับเป็นผู้สอนที่ทาง Lazada เนี่ยให้เป็น Lazstar Certified Trainer นะครับเป็น Ambassador เนี่ยผมก็ต้องเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาสื่อสารมาแนะนำถูกต้องไหมพอมาแนะนำปุ๊บก็จะเจอเคสแบบนี้เยอะคือหลายคนน่ะไม่เข้าใจแล้วไม่ไม่ไม่อยากพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรเงี้ยนะครับขายดีก็ดีไปพอขายไม่พอเจอปัญหาก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นคือ มันไม่ควรยกเลิกเอง นะครับ อันนี้ขออภัยนะ ถ้าเกิดว่าใครถามหรือว่าใครใครประเด็นนี้เนี่ยแล้วแล้วแบบเหมือนไปจี้ใจดำแล้วแบบเหมือนว่าต่อว่าผมไม่ได้ว่านะ แต่แค่ว่าผมอยากจะเตือนว่าอยากให้ ลองศึกษาข้อมูลก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยนะครับแต่ละอย่างมันมีวิธีการขั้นตอนอะไรต่างเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันห้ามห้ามยกเลิกเองนะครับมีทางเดียวมีสองทางคือให้ระบบ Lazada ยกเลิกให้คือแจ้งไปทางเจ้าหน้าที่เขายกเลิกให้แต่เราต้องไม่กด confirm order ก่อนนะคือไม่กดพร้อมจัดส่งก่อนนะครับแต่ถ้ากดเกิดกดพร้อมจะส่งไปแล้วคุณต้องส่งของไป แล้วรอให้ของตีกลับมานะครับทำได้อย่างเดียวตอนนี้นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อกดยกเลิกเองแล้วโดนปัญหานะครับต่อไปนะครับต่อไปนะคำถามนะครับสุดท้ายของวันนี้นะครับสุดท้ายของวันนี้นะนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังผมขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นเทปบันทึกรายการสดเทปบันทึกรายการแล้วนำมาเผยแพร่สดๆนะครับเนื่องจากว่า ในขณะที่ทุกท่านนั่งฟัง นะครับคลิปผม เทปบันทึกรายการเป็นรายการสดของผมเนี่ยนะครับพอดีผมติดภารกิจกำลังน่าจะยังขับรถหรือว่ากำลังเดินทางอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะนั่งรายการสดได้ก็เลยอัดคลิปไว้ ล่วงหน้านะครับแล้วก็เปิดเป็นเทปนะครับแต่เป็นเทปไลฟ์สดได้อย่างนั้นนะผมใครมีคำถามเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นหน้าจอขออภัยด้วยผมจะมาไล่ตอบให้ก็แล้วกันนะครับคำถามสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า ตัวนี้เป็นเครื่องมืออะไรครับอ่ามาให้ดูปึ๊บ นี่ครับ นะครับทุกคนจะเห็นว่านี่รูปสินค้านะครับแล้วพอกดเข้าไปดูเนี่ยเขาจะมีคำว่า buy สี่เก้าเก้า get free shipping ก็จะมีสินค้าอื่นเพิ่มขึ้นมาให้ คำถามคือเป็นเครื่องมืออะไรอ่าลองทายกันดูครับลองทายกันดูนะครับ ตัวเนี้ยก็คือการตั้งค่าส่งฟรี ธรรมดานี่แหละ นะครับก็คือการตั้งค่าส่งฟรีธรรมดาซึ่งบอกว่าคุณตั้งว่าถ้าลูกค้าซื้อถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรี อ่าเท่านี้เองนะครับเป็นเครื่องมือที่ร้านค้าตั้งเองนะครับคือร้านค้านี้อาจจะไม่ได้ส่งฟรีตั้งแต่แรกแต่ว่าบอกว่าถ้าลูกค้าซื้อถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเราจะส่งให้ฟรีนะ อ่ะแบบนี้นะครับไม่ใช่ฟรีชิปปิ้งแม็กนะครับไม่ว่าเป็นแบบโปรส่งฟรีอะไรไม่ใช่นะครับเป็นร้านค้าตั้งเองเนาะอ่ะนะครับโอเคนะครับก็อันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับที่ติดตามนะแล้วก็ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันละกันนะครับผม มีคอร์สสอนสดนะครับวันที่สิบแปดนะครับอันนี้เป็นภาพเก่านะอันนี้เป็นภาพเก่าเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นปุ๊บตรงนี้หนึ่งอ่านะครับ เป็นคอร์สเวิร์กช็อปนะครับเป็นการ ขายของบน Lazada สอนสดหนึ่งวันนะครับหนึ่งท่าน สามพันเก้าร้อย บาทนะครับพิเศษนะครับเรียนคอร์สออนไลน์ย้อนหลังฟรีตลอดชีพนะครับเราจะติวกันวันที่สิบสองเดือนสิบแปดนะครับสิบสองเดือนสิบแปดนะก็คือเป็นรอบสุดท้ายของปีก่อนที่ปีหน้าเนี่ยถ้ามีคลาสที่ผมจะจัดเนี่ยอาจจะขออนุญาตขึ้นราคาสักนิดนึงนะครับสักประมาณ สี่ ห้าร้อยนะครับแล้วก็อันนี้ยังได้เรียนคอร์สออนไลน์ฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในคอร์สออนไลน์อยู่แล้วก็สามารถที่จะมาลงได้นะผมมีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทอาหารน้ำพร้อมหนึ่งวันนะครับถามตอบเจอหน้ากันรับแค่ยี่สิบคนเพราะว่าต้อง social distance นะครับอ่ะอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กๆนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามเนาะวันนี้อย่างที่บอกเป็นเทปบันทึกรายการแล้วมาเผยแพร่แบบสดๆนะครับผมอาจจะไม่ได้เอาคำถามเพื่อนๆเนี่ยขึ้นหน้าจอหรือว่าอ่าให้เห็นคำถามถามมาต่อไปเดี๋ยวผมจะเก็บรวบรวมแล้วไปถามในไลฟ์ครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับโอเควันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ทุกคนที่ติดตามนะครับหากผิดพลาดประการใดพูดเร็วไปพูดช้าไปหรือ พูดแล้วไม่เข้าหูนะครับดูไม่ดีเหมือนเป็นการไปต่อว่าหรืออะไรเนี่ยผมขออภัยไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดกระดิ่งนะครับกลับมาเจอกับไลฟ์ของผมได้นะครับในวันศุกร์สี่ทุ่มนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละหนึ่งแก้วท่านเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่องพี่เฟรนเทเลสดาด้วยครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ